สาวๆคนไหนนะคะที่เคยเจอปัญหานะคะ ตาแพนด้ามีริ้วรอยนะคะ ทั้งรอบดวงตาล่องแก้มแล้วก็หน้าผากเนี่ยอยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงนะคะเป็นอายครีมที่สามารถทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตานะคะ ที่สำคัญคือราคาน่ารักทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเหมือนที่เล่าให้ฟังนะคะว่าจะมาพูดนะคะถึงสกินแคร์ตัวหนึ่งที่เราเนี่ยเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าเราอยากนำมาพูดซ้ำนะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นของที่ราคาไม่แรงนะคะ แต่ว่าดีนะ นั่นก็คือนี่เลยจ้าโลจูคิสนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยแอมเคยรีวิวไปนะคะ เป็นแบบซองนะคะที่มีขายในเซเว่นนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยความดีงามนะคะเขาก็คือโลจูคิสนะคะ Eye for Face นะคะ หรือว่าครีมทาตาที่ทาหน้าได้นั่นเองนะคะแอมใช้และแอมชอบมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็รีวิวโลจูคิสค่อนข้างบ่อย อันนี้เนี่ยเขาอ่อนโยนนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่ใส่ซิลิโคน ไม่ใส่พาราเบนหรือว่า SLS ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะเอาจริงๆนะคะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยแอมใช้อายครีมนะคะ มาตั้งแต่อายุประมาณ 20 ต้นๆทุกคน เพราะว่าใต้ตาของเรานะคะ หรือว่าพวกริ้วรอยเนี่ยพอมันมีแล้วมันจะรักษาได้ยากนะคะ หรือว่าแก้ไขได้ยากนั่นเองนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นนะคะ มันก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มอายุ 20 นะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะทุกคน แต่ความดีงามนะคะของไอเทมนี้เนี่ยที่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไอเทมที่สวยจบนะคะในหนึ่งเดียวนะ หลายๆคนเนี่ยจะชอบไปหาแบบทั้งครีมทาตา ครีมทาหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็อาจจะใช้หลายตัวนะคะ แต่ว่านี้เนี่ยเขาทำมานะคะ ให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะ เพราะว่าสามารถทาได้ทั้งตานะคะ แล้วก็หน้าด้วยเนาะ ซึ่งความพิเศษของเขานะคะ เขาจะมีเนี่ยเป็นคอลลาเจนนะคะ ที่เข้มข้นมากๆนะคะ ถึง 2,000 DA นะคะ หรือเข้มข้นสูงสุดเนี่ยถึง 10 เท่านะคะ ก็จะช่วยผิวเนี่ยกระชับมากขึ้นนะคะ เติมเต็มความชุ่มชื้น ให้ผิวดูอิ่มฟูนะคะ แล้วก็ให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้นนะ ที่สำคัญนะคะ เขาจะมีเป็น Witch Hazel นะ ซึ่ง Witch Hazel ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนกระชับรูขุมขนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยผิวเราเนี่ยสม่ำเสมอนะคะ จะบอกว่าดีมากๆเลย โดยส่วนตัวนะจะบอกว่าชอบเนื้อของเขามากให้ทุกคนดูก่อน คือเขาจะเป็นเนื้อที่แบบ คือมันซึมเข้าผิวไปเลยอะค่ะ ไม่เหนอะหนะนะ แล้วก็ ใช้ง่ายนะคะ รวมถึงไม่ทำให้ใต้ตาเราเนี่ยมันตกร่องระหว่างวันด้วยนะ แอมเองนะคะใช้อายครีมมาหลายแบรนด์นะคะ ทั้งเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาแพงๆ 2-3 พันอะไรเงี้ย ก็จะมีบางอย่างเนี่ยที่เราใช้แล้วแบบพอแต่งหน้าไปแล้วอะค่ะ คือใต้ตามันจะ crack ระหว่างวัน ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมก็ใช้นะคะ เป็นสกินแคร์น้องคนนี้ลงทั้งใต้ดวงตานะคะ แล้วก็รอบหน้าด้วยนะ เครื่องสำอางไม่ crack ระหว่างวันนะคะ ซึ่งจะบอกได้เลยว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ เวลาที่แอมทำไลฟ์ใช่ไหมแต่งหน้าอย่างเงี้ย หลายๆคนนะคะ จะชอบถามกันเข้ามาว่าพี่คะใต้ตาคล้ำมีริ้วรอยใช้อะไรดีนะคะแล้วสกินแคร์บางอย่างที่แอมเคยรีวิวไปอย่างเงี้ย คือราคามันก็จะค่อนข้างสูงเนาะ บางอันอายครีมที่แอมเคยรีวิวมันก็จะราคาแบบ 3,000 4,000 ก็จะมีแพงสุดคือกระปุกละ 20,000 ทุกคนที่ใช้ทาใต้ตาเนี่ยหลายๆคนก็แบบบ่นว่าเฮ้ยมันแพงแบบจับต้องไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยราคาไม่แรงนะคะแล้วก็ทุกคนสามารถจับต้องได้ที่สำคัญก็คือกู้ผิวนะคะได้ทั้งแบบรอบดวงตานะคะริ้วรอยร่องแก้มนะคะหรือว่าบริเวณหน้าผากด้วยนะคือสวยจบครบในหนึ่งเดียวแถมราคาคือจัดโปรคือราคาไม่แรงเลยนะพูดกันมาขนาดนี้แล้วนะคะเดี๋ยวขอไปสาธิตวิธีการทานะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันนิดนึงเนาะว่าเวลาที่แอมทาเนี่ยทายังไงอะไรยังไงนะคะริ้วรอยถึงดูตื้นขึ้นนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะกลับมาเจอหน้าสดกันอีกแล้วนะคะก็จะมาสาธิตนะคะวิธีการใช้นี้ซึ่งเวลาที่แอมใช้นะคะแอมจะ นี่เลยแต้มน้องเขาไปนะคะ3จุดนะบริเวณ รอบดวงตาของเรานะคะแบบนี้เนาะ ซึ่งจะบอกว่า1หลอดคือใช้ได้นานมาก <gasps> แล้วก็จะแต้มไปนะคะบริเวณ ร่องแก้มนะคะทุกคนใครที่มีปัญหานะคะพวกริ้วรอยก่อนวัยนะคะหรือว่าริ้วรอยตรงหน้าผากนะคะ แนะนำว่าให้ไปลองเพราะว่าใช้แล้วคือผิวกระชับจริงนะ และเรานะคะก็จะนวดนะคะน้องเขาเนี่ยบริเวณใต้ตาก่อนนะ ให้ใต้ตาเรานะคะกระชับมากขึ้นนะแอมใช้นะคะอันนี้มาตั้งแต่แบบซองอะทุกคนนะในเซเว่นนะคะแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะว่าใช้แล้วชอบนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะชอบถามว่าพี่คะอยากได้แบบครีมใต้ตามีแบรนด์ไหนแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราก็ใช้มาทั้งเคาน์เตอร์แบรนด์ใช้อะไรมาด้วยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าราคาเขาไม่ได้แรงนะคะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะเพราะว่าใช้ได้ทั้งใต้ตานะคะแล้วก็ใบหน้าด้วยเนาะนี่แอมก็จะทาไปเลยเห็นไหมว่า ครีมของเขาคือซึมง่ายนะคะแล้วก็จะทาตรงร่องแก้มนะ แล้วก็ปาดไปที่แก้มด้วยนะคะ เนื้อซึมเข้าผิวไปเลยนะคะใครที่มีปัญหานะคะเช่นผิวไม่กระชับต้องการเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะอันนี้ก็คือแบบดีงามอันนี้เนี่ยเขาก็ช่วยผิวแบบ ยกกระชับนะคะดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะทุกคน แล้วก็จะทานะคะคอด้วยนะทาคอไปด้วยนะคะซึ่งครีมอันนี้เนี่ยนอกจากเขาจะช่วยนะคะเรื่องความกระชับแล้วนะคะเขายังช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะทุกคนแล้วก็มีบำรุงต่างๆนะคะที่แบบเขาใส่มาแล้วเรียบร้อยเนาะ ผิวที่ได้นะคะหลังจากที่ทานะคะก็จะเป็นผิวแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะที่เราทุกคนหลังจากที่แอมนะคะได้สาธิตวิธีการใช้ให้ได้ชมไปแล้วนะคะว่าน้องคนนี้เนี่ยใช้ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าริ้วรอยพอมาแล้วเนี่ยมันแก้ไขได้ยากนะคะแล้วก็อยู่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็เริ่มนะคะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะใช้กันได้นะตั้งแต่อายุ20 กว่าๆเลยนะคะดูแลกันตั้งแต่เริ่มนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เริ่มมีริ้วรอยแล้วหรือว่าเป็นกังวลนะคะเกี่ยวกับรอบดวงตาหรือว่าหน้าของเรานะคะก็ใช้ได้เลยนะคะลักษณะกล่องของเขานะคะจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะมาในขนาด 30 ml นะคะใช้ได้นานมากซึ่งอันนี้นะคะเขา made in Korea นะคะมีการพัฒนาสูตรต่างๆเนี่ยที่ประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็ อ่อนโยนนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ลองไปดูกันหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากไปลองแบบซอง ก็สามารถไปลองกันได้นะคะที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ ไปดูกันได้เนาะเพราะว่าอันนี้คือราคาไม่แรง แล้วใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยนะ สามารถไปลองใช้กันได้นะคะสำหรับ Rojukiss Eye for Face นะคะ หรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจเขาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มารีวิวนะคะ ของถูกและดีที่ต้องมีประจำบ้านเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย